เนี่ย สู้ๆนะจ๊ะสมศักดิ์ กำลังใจอยู่ตรงนี้ <laughs>
ไฟข้างบนหอมไม่ติดเลยไง
ทุกคนโอ้โหโอ้โหไว้อะไรกัน
ไม่ติดแล้วอ่ะเปิด
หยุดหยุด
ไม่รู้ แสงน้อยมาก
โอ้โอ
เอาไฟเอาใส่ซื้อไฟที่ไหนมา
แต่หน้าหล่อมากเลยนะคะเนี่ย
ใครก็ไม่ใช่
สมศักดิ์เสียงแห้งเลยสู้ๆนะกำลังใจอยู่ตรงนี้
ของนามิตะ
โอ้โห
โอ้โอ
นาเนียออกไปปะ
อ่า
งานเนี้ยไม่ต้องอ้วกนะคะ นาเนีย อย่ามากันและชมแรมแถวนี้นะ
ว่าใครอ่ะ
ว่านาเนีย
นาเนีย
ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวมาฟ้อง ใครว่าหนู โอ้
แล้วนาเนียได้กินข้าวหรือยัง
ดวด
กินแล้วไปกินข้างนอกมา
อยากขอบคุณที่ฟ้าส่งเธอลงมาเป็นฝันที่ฉันไม่ต้องนอน ยามเหนื่อยล้า
กินข้าวแล้ว
แล้วขอมอบเพลงนี้ให้เขา โอเค แล้วขอมอบเพลงนี้ให้เขาก็แล้วกัน อ่ะตัด
อืม
เธอโถเอ้ย
อืม
อะไรเพลงนี้หนูร้องไม่ได้
อย่าไปโทษหนู
เพลงนี้หนูร้องไม่ได้จ้า ใช่หรอเพลงเดียวกันหรอ
นี่หารางวัลไม่ให้มือกีตาร์น้อยด้วยนะ
ใช่หรอ
น้องเกม
มันเกมมาเหรอที่ไหน
จริงเหรอ
เขาโดเนทให้แล้วหลายพันละ
โอ้
วันเกิด
หลับไม่รู้เลยเลยมา
ไม่ใช่เขาเล่นกีตาร์คอนเสิร์ตนาวา
เล่นวันไหน เอามาเล่น
เล่นดนตรี
ไม่รู้
เราไม่เห็นเขาซ้อมหรอ
บ้าหนูร้องเพลงนี้ไม่ได้มันคนละเพลงหรือเปล่า ลอง จริงเหรอ พี่ฟอย
อ่า
เขาบอกว่าหนูร้องเพลงเมื่อกี้ใช่ป่ะแล้วหนูก็ร้องขึ้นมาเอง ฝันที่แปลว่าเธออะแล้วหนูก็ร้องขึ้นมาเอง นึกขึ้นเพลงนี้ได้แล้วหนูก็พูดไปว่าโอเคเรามอบเพลงนี้ให้เขา เขาบอกเมื่อเย็นน่ะหนูก็ร้องเพลงนี้ ใช่หรอไม่เห็นมีใครตัดเลย หรือว่าหนูเพิ่งตื่นหนูไม่รู้หรอ
เข้าใจตรงกันนะจ๊ะแล้วก็แบบว่า
<laughs> จริงเหรอมันบ้าทุกคนมันจะอะไรขนาดไหนมันไม่ใช่หรือมามั้งเออเราเป็นชื่อหนูพี่ฝ้ายดูดิมีใครตัดลงปะ หนูร้องเพลงนี้ไม่ได้นะ
ไปไหน
เพลงฝันที่เป็นประเทศที่ร้องเมื่อกี้
เราได้ยินว่า
คืออยากขอบคุณที่ฟ้าส่งเธอลงมา
แนทอะ มันชอบเปิด
เออแล้ว
ก็เลยฮึมไงก็ร้องไง
หรอ ใช่หรอ
เขาว่าเหมาะร้องเพลงมันมองมันนั่นนะ
วี
เดินไปก็เดินมาเดินไปก็เดินมาเดินมาก็เดินไป
อ๋อยายน้องโบบอก จะตีนะเนี่ย